สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันวันว่าเออวันวันว่างที่กูยังไม่ได้อาบน้ำเพิ่งไปกินข้าวมา
และเป็นวันที่รู้สึกตัวเองเซ็กซี่
อืมเซ็กซี่ทุกวันละมึงอะ จ้า ดูค่ะ ดูเขากินยาลดความอ้วนมาแล้วนะคะ
รู้สึกว่าตัวเองผอมมากสังเกตได้จากหน้าท้องตอนนี้
ค่ะ บอกเขาไปซิว่ากี่กี่วันแล้วค่ะ
ก็ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
อืมผอมลงอย่างด้วย
ขอบคุณค่ะดูเอว ดูเป็นคนที่มีเอวกางเกงหลวมดูสิคะนี่
เออ คือตอนนี้กูหนักอะอีสัตว์
จริง
มึงทับกูอะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมีเอากิจกรรมนะคะ
R R
adventure
ค่ะ
ปีนเขาเย็ดค่ะ ปีนเขาเย็บผ้ากูบอกงี้
เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้มีช้างล้ม
เมื่อสักครู่ค่ะ มันออกมาจากห้องน้ำแล้วมันล้มค่ะ อันนี้เป็นผัวใหม่เราเอง
โอ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะเจ็บ
ผัวใหม่ ผัว
มืด
ผัวใหม่กูเอง
ไหนดูซิเห็นหน้ากูหรือเปล่า ก็แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบผอมลงมากแบบว่าแบบจากที่กินยาดูนะคะ
จริงๆ
ไม่มีหน้าท้องเลยจริงๆ
แยกไม่ออกว่าอันไหนคออันไหนหน้านะคะ เพราะว่าคอกับหน้าอยู่รวมกันแล้ว
ดูหันมาดูไหมเห็นไหมรู้สึกว่าแขนตัวเองแบบเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
เห็นปะ
เคยฟังเพลง
มึงก็ให้ดูนี่รู้สึกว่าตัวเอง เล็กเล็กมากแล้วก็แบบหุ่นแบบหน้าท้องก็ไม่มีอ่ะแบบดูมีเอวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเขาคงฟังเพลงมโนของกิฟซี่กับเอ่อใบเตยมากเกินไป